ตำรวจตม.ไทยลงกวดขันแรงงานเถื่อน ที่มาแย่งอาชีพคนไทยที่ผิดกฎหมาย ระวังตัวให้ดีนะคะ เดี๋ยวจะได้กลับบ้านแล้วจ้า สวัสดีสบายดีพ่อพี่น้องป้องปาย เบิร์ดสุขุสุคนเด้อจ้ายินดีต้อนรับสู่ช่องน้องโยสาวลาวใต้นะจ๊ะเนาะพบพ้อกับน้องโยคือเก่าจ้าเส้นเก่าเส้นเดิมนะคะ พี่น้องค่ะ ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องโยนั่นเองจ้า พี่น้องจ๋าตอนนี้น้องโยก็มาทำงานนะคะ ที่ วังน้ำเขียวนะคะ พี่น้องแล้วก็ได้อยู่ห้องส่วนตัวจ้ะพี่น้องจ๋ามีความดีใจกลื้มกริ่มมากๆเลยนะคะ พี่น้องค่ะ วันนี้นะคะน้องโยก็สิมา หนีไม่พ้นนะคะ เรื่องนี้นะคะน้องโยกสิมาเว้านะคะ เรื่องแรงงานที่ผิดกฎหมายในประเทศไทยนะจ๊ะเนาะซึ่งน้องโยเองกับ อีหยังเขาเรียกถนัดมากๆนะคะใน การทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับแรงงานนะคะ เพราะว่าตัวน้องโยเองนะจ๊ะเนาะก็เป็นแรงงานคนหนึ่งนะคะ แล้วก็เข้าใจลึกซึ้งมากๆนะคะ เกี่ยวกับ แรงงานนะคะหรือว่าการทำงานในประเทศไทยนั่นเองนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็หลังจากที่น้องโยเองนะคะ ก็ได้ดูในข่าวนะคะหลายๆช่องเนาะ ก็ช่วงนะจ๊ะเนาะตำรวจตม.ไทยนะคะ ก็ได้ลงกวดขันแรงงานเถื่อนนะคะ เกือบจะแบบ ทั่วกรุงเทพนะคะ แล้วก็ต่างจังหวัดก็มีนะจ๊ะเนาะก็ตามที่พ่อแม่พี่น้องนะคะ ก็ได้เห็นในหลายๆคลิปนะคะ ที่ช่องอื่นๆนะคะ ที่เอาลงบ้างนะจ๊ะเนาะ ซึ่งวันนี้นะคะน้องโยก็จะมาพูดถึงนะคะ แรงงานเถื่อนนะคะ บางคนก็หรือว่าแรงงานเถื่อนสาร หรือว่าแรงงานผิดกฎหมายนะจ๊ะเนาะสามสัญชาตินะคะ ลาวกัมพูชาแล้วก็พม่านะจ๊ะเนาะซึ่ง ก็เข้ามานะคะ บางคนก็เข้ามาทำงานในประเทศไทยก็คือมาแย่งอาชีพคนไทยนะคะ อย่างที่ รู้นะคะว่า บางอาชีพนะคะ ก็คนไทยเขาก็สงวนนะคะ จะไม่ให้ต่างชาตินะคะ มาทำนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ คนไทยเนี่ยเขา จะมีระเบียบกฎหมายนะคะ ที่แบบปฏิบัติได้จริงๆนะพี่น้องเขาก็ทำตามนะจ๊ะเนาะแล้วก็ถ้าเขาเห็นว่านะคะ ต่างด้าวคนไหนนะคะ มาทำงานที่ เขา อีหยังเขาเรียกว่าเป็นงานที่สงวนลิขสิทธิ์ อีหยังประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็คืออย่างเช่นก็มีหลายงานนะจ๊ะเนาะ เท่าที่น้องโยรู้มาก็สิมีงาน ขายของนะจ๊ะเนาะงานขายของนี่น้องโยบอกเลยนะว่า เท่าที่ตัวเองก็ได้เห็นนะจ๊ะเนาะกะน้องโยก็คือรู้สึกว่า พม่านะจ๊ะเนาะพม่านี่ตั้งร้านขายของหลายนะที่ตลาดนะจ๊ะเนาะแต่น้องโยจะไม่บอกนะว่าเป็นตลาดอะไรนะคะถ้าพ่อแม่พี่น้อง คนใดนะคะที่แบบว่า ติดตามน้องยุนะคะมาตั้งนานตั้งนานก็สิรู้นะคะว่าน้องยุชอบถ่ายคลิปอยู่ที่ตลาดไหนนั่นเองนะคะพี่น้องจ๋า ก็อย่างที่บอกเนาะ อันนี้น้องยุพูดตามความจริงนะคะพม่านี่คือค่อนข้างที่จะเจอเยอะนะจ๊ะเนาะไม่ว่าจะเป็นแถวแต่ก่อนนะน้องยุเคย ทำงานอยู่ที่อ้อมใหญ่นะคะก็พม่านะคะส่วนใหญ่เขาก็มีร้านขายของเป็นของตัวเองนะ อันนี้น้องโยก็ไม่แน่ใจนะคะว่า ตำรวจหรือว่าตม.ได้ลงไปตรวจสอบหรือเปล่านะจ๊ะเนาะกะอันนี้นะคะก็พูดไปนะคะ และอีกหลายๆงานนะจ๊ะพี่น้องที่แบบว่าสงวนลิขสิทธิ์นะคะบ่ให้ต่างดาวทำนะจ๊ะเนาะอย่างเช่นงาน ร้านเสริมสวยตัดผมอะไรหยังประมาณนี้นะจ๊ะเนาะแล้วก็เอานะจ๊ะเนาะกับบางคนเนาะก็แบบมาเปิดร้านขายของอีหยังต่างๆนะพี่น้องหรือบางคนก็แบบว่ามาเฮ็ดงานอีหยัง กะสิ หยิบปักถักแซวนะจ๊ะเนาะงานแล้วก็หลายๆงานเนาะจ๊ะเนาะที่เพิ่นสงวน ไว้ให้คนไทยนะคะคนประเทศเขาเองนะจ๊ะเนาะซึ่งน้องโยก็คิดว่า มันก็ เป็นสิทธิ์นะจ๊ะเนาะมันก็เป็นสิทธิ์ของ ประเทศเขานะจ๊ะเนาะที่เขาจะสงวนนะคะอย่างที่รู้ๆเนาะ เพราะว่าอยู่ประเทศไทยนี่นะพี่น้องต่างดาวนี่หรือว่าแรงงานนะจ๊ะเนาะก็มาอยู่ไทยหลายคนหลายสัญชาตินะนอกจาก พม่าลาวเขมรนะจ๊ะเนาะก็ยังมี ต่าง ประเทศอื่นนะพี่น้องที่เขามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในประเทศไทยนะจ๊ะเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็ บางคนอย่างที่น้องโยบอกแล้วก็มาเป็นแบบเฮ็ดธุรกิจอิหยังเป็นของตัวเองหั้นนะทั้งๆที่มันเฮ็ดบ่ได้นะจ๊ะเนาะถ้าไปแบบว่าไปศึกษาดีๆนะคะเกี่ยวกับกฎหมายไทยนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าการที่เฮามาขายแรงงานก็คือควรที่จะมาขายแค่แรงงานนะเขาจะไม่ให้มาคุณมาเป็น นักธุรกิจหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะซึ่งมันเป็นการที่แบบว่า อันนี้บ้านเขาเกินไปหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะการนี้แหละ ทีนี้นะคะ แล้วก็แบบเหมือนประมาณว่าคืออย่างเช่นน้องโยเนาะ ได้ทำบัตรน้องโยนะจ๊ะเนาะ ตอนนั้นก็คือที่จริงเขาจะหมดอายุตั้งแต่เดือน หมดอายุการทำหั้นนะพี่น้อง การทำตั้งแต่เดือนกุมภานะจ๊ะเนาะ แต่ว่ารัฐบาลไทยนะจ๊ะเนาะ เพิ่นก็ใจดีนะจ๊ะเนาะ เพิ่นก็ใจดีว่าให้นะคะ ให้ยื่นนะคะ แบบว่าประมาณว่าเลื่อนเวลาไปหั้นนะพี่น้อง จนฮอดเดือนพฤษภานะจ๊ะเนาะ แล้วก็เพิ่นนอกจากนั้นนะคะ เพิ่นก็ยังใจดีอีกเนาะ เพิ่นก็ยังใจดีจนฮอดเดือนมิถุนา เดือนตัวนี้แหละพี่น้อง ถ้าหมดเดือนนี้ก็คือสิ้นสุดนะคะ สิ้นสุดการต่อบัตรต่อเบอร์หั้นนะพี่น้อง เว้าเรียกง่ายๆก็ได้ แต่ถ้าผู้ใดบ่ได้ต่อนะคะ ก็คือแบบประมาณว่าบัตรหมดอายุ หรือว่ากลายเป็นแรงงานเถื่อนนะจ๊ะเนาะ อย่างที่หลายๆคนก็ฮู้นะจ๊ะเนาะว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่แบบว่ามีงานหลากหลายให้เลือกนะคะ แล้วก็หลายๆประเทศก็อยากมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนะคะ อย่างเช่นลาวนะจ๊ะเนาะ คนลาวก็มาหลายพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ส่วนหลายก็มาในแบบว่าท่องเที่ยวก่อนเนาะ คนลาวส่วนหลายก็สิเฮ็ดแบบซั้น แล้วก็บางคนก็พอได้นายจ้าง ได้งานที่แบบว่าโอเคกับเฮาอิหยังต่างๆนานาเนาะ เขาก็สิทยอยกันเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์หั้นนะพี่น้อง แต่น้องโยก็บ่แน่ใจนะว่าสิเฮ็ดหมดเนาะหรือบ่ อันนี้ก็บ่แน่ใจนะพี่น้องนะ เพราะว่าอย่างที่พ่อแม่พี่น้องคนไทยหลายๆคนก็ฮู้เนาะจ้ะเนาะว่าการแรงงานที่ผิดกฎหมายในประเทศไทยนี่ อันดับแรกนะที่หลายที่สุดก็คือประเทศเขมรนะจ๊ะเนาะ ที่เขามาแบบว่าบ่ค่อยมีหนังสือเนาะจ๊ะเนาะ เขามาแบบผิดกฎหมายหั้นแหละพี่น้องเนาะ คือแบบว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะ เขมรนะคะ คือแบบบ่ต่ำกว่า 2-3 แสนคนเนาะจ๊ะเนาะ ส่วนคนลาวนี่กะส่วนหลายก็มาแบบท่องเที่ยวว่าพี่น้อง แต่ถามว่ามาแบบว่าผิดกฎหมายบ่มีหนังสืออีหลีหั้นบ่ มันก็สิมีแหละ แต่น้องโยคิดว่าส่วนน้อยนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าคนลาวนี่ส่วนหลายก็เฮ็ดบัตรท่องเที่ยวเข้ามานะจ๊ะเนาะ กะนี่แหละจ้ะพี่น้อง น้องโยถึงได้มาบอกเนาะว่า ตอนนี้นะคะ กะตำรวจหรือว่า ตม. ไทยนี่กะเริ่มนะคะ ทยอยแบบว่ากวาดล้างนะคะ แรงงานที่ผิดกฎหมายในประเทศไทยนะจ๊ะเนาะ เพื่ออยากให้งานนะคะ เพื่ออยากให้งานต่างๆ เพื่ออยากให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ของบ้านเมืองเพิ่นนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าการที่เฮานะคะ มาทำงานอยู่ประเทศไทย ถ้าเฮาทำบัตรทำเบอร์นะคะ มันกะเหมือนกับว่าเฮาเนี่ยมาเสียภาษีนะจ๊ะเนาะ มาเสียภาษี หรือเรียกยังไงหนึ่งก็คือเฮากะเหมือนมาเสียภาษีให้ภาคให้รัฐเนาะ บ่ว่าอย่างเช่น เพราะว่าเฮา มันควรสิถูกต้องหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าการที่เฮามาหาเงินหาทอง เฮาก็ได้เงินเนาะ เดือนหนึ่งบ่แม่นน้อยๆ ได้พี่น้อง อยู่ประเทศไทยเนาะจ้ะเนาะ ขนาดแบบงานแม่บ้านนี่ก็เรทแบบหมื่นกว่า หรือว่า 10,000 ขึ้นไปหั้นนะพี่น้อง การที่เฮามาเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์เพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ปีหนึ่ง 2 ปีกะได้เสียค่าเบิดค่าเบอร์ครั้งหนึ่งกะเสียไปเหอะพ่อพี่น้อง ถ้าความสะดวกสบายของเฮาเนาะ น้องยุบอกเลยนะว่าการทำบัตรถูกต้องตามกฎหมายนี่มันเป็นการสะดวกสบายมากๆ นะ สำหรับหลายๆ คนเนาะที่เป็นแรงงานในประเทศไทย อย่างเช่นโตน้องยุเองกะสะดวกสบายมากๆ เนาะ คือแบบเฮาบ่ต้องมานั่งระแวงอิหยังหั้นนะ เจ้านาย นายจ้างเฮาก็บ่ต้องมานั่งระแวงว่า วันใดตำรวจสิเข้ามาจับลูกน้องหั้นนะเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าการที่ตำรวจหรือว่า ตม. ไทยนี่ ถ้าเพิ่นจับนี่เพิ่นบ่ได้ ถ้าเพิ่นจับเพิ่นปรับนี่บ่ได้แค่ลูกน้องนะ เพิ่นก็คือทั้งเจ้านายนำพร้อมเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าคนหนึ่งนี่ตามที่น้องยุว่านะ บ่ต่ำกว่า 50,000 ขึ้นไปพ่อพี่น้อง ดูสิเงิน 50,000 นะคะ หาเพื่อสิได้พี่น้อง หาทั้งปีนะจ๊ะเนาะ แต่ถ้าเฮาทำบัตรทำเบอร์นะ ปีละหมื่น หมื่นนิดๆ นะคะ เฮาก็ยังถือว่าคุ้มค่านะจ๊ะเนาะ กะโอเค น้องยุกะอยากเชิญชวนนะคะ ให้แรงงานต่างด้าวเบิดสุผู้สุคนนะคะ หรือว่าแรงงานเถื่อนนะจ๊ะ กะอยากให้ทำบัตรทำเบอร์ถูกต้องตามกฎหมายนะจ๊ะเนาะ จะเป็นการดีมากๆ นะจ๊ะเนาะ กะโอเค จากคลิปนี้กะน้องยุสิมาขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ขอบคุณขอบใจทุกๆ กำลังใจนะจ๊ะ ที่เข้ามารับชมช่องน้องยุสาวลาวใต้นะจ๊ะเนาะ แล้วพบพ้อกับน้องยุใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ ง่วงนอนแฮงแล้วพี่น้องจ้า บ๊ายบายเด้อ